มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอมไซยาไนด์แต่งหน้าสวยยิ้มรับโทษ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบังคับการปราบปราม บกป นางสาวชลิดา พารามาศหรือว่าต้นอ้อเป็นหนึ่ง ประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง เปิดเผยถึงคดีของแอมไซยาไนด์ว่า หลังจากที่ตนไปฟังคำพิพากษาที่เป็นการฟังคำพิพากษายาวนานที่สุดตั้งแต่เคยเจอกว่า สาม ชั่วโมง โดยญาติผู้เสียชีวิตมีความกังวลว่าศาลจะยกฟ้องหรือไม่ เพราะทนายฝั่งของแอมได้มีการให้เหตุผลว่าไม่ได้เห็นการกระทำของแอมระหว่างการวางยา แต่เมื่อผู้พิพากษาอ่านพฤติการแรงจูงใจของแอมตั้งแต่ปี หกห้าถึงหกหก พบว่าเป็นช่วงที่แอมติดการพนันหนักที่สุดและมีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า เก้าสิบ ล้านบาทและเป็นช่วงเวลาที่มีผู้เสียชีวิตร่วงหล่นเป็นใบไม้ถึง สิบสอง ราย บวกอีก สอง รายที่รอดชีวิต นับว่าเป็นการฆ่าเพื่อปลดหนี้จึงมีคำตัดสินว่าให้ประหารชีวิต ซึ่งระหว่างอ่านคำพิพากษามีการกล่าวถึงการเสียชีวิตของแต่ละคนที่มีความคล้ายคลึงกัน และที่สำคัญคือพยานหลักฐานที่ได้มาพบว่าแอมมีการพยายามทำลายหลักฐานโดยมีทนายแนะนำ ซึ่งหลังจากผู้พิพากษาอ่านทางด้านแอมเองไม่ได้มีท่าทีเสียใจไม่ได้ร้องไห้ไม่สลดและยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะกับทนายในศาลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่กล้าสบตาฝั่งตนทำให้ญาติผู้เสียชีวิตตั้งข้อสงสัยว่า ไม่สลดเลยหรือกับเหตุการณ์ที่ทำลงไป ตนเองรู้สึกสงสัยขณะที่คุณใส่กุญแจมืออยู่ คุณยังมีหน้าหันหน้ามาบอกว่าอย่าเสียงดังต้นอ้อเองกล่าวเพิ่มเติมว่าอย่างน้อยฝั่งญาติผู้เสียชีวิตก็รู้สึกดีใจที่ยังมีความยุติธรรมให้แก่ผู้เสียชีวิต ซึ่งวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง จะมีการส่งสำนวนไปอัยการอีก สิบสี่ เคส แต่ก็เห็นว่าทางฝั่งทนายจะมีการยื่นอุทธรณ์ของจำเลยทั้งหมด โดยวันนี้ตนเองสังเกตเห็นแอมแต่งหน้าสวย ทาปากแดง ต่อขนตาสวย สภาพร่างกายต่างจากครั้งแรกที่เจอ เพราะน่าจะมีความมั่นใจในการยื่นอุทธรณ์และก็ชนะคดีทางด้านทีมทนายเดชาก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ต้องพึ่งพาอัยการด้วย นอกจากนี้ตนพบว่าขณะที่ตัวแอมเข้าเรือนจำได้มีการตั้งครรภ์ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน แต่พบว่าแท้งในอายุครรภ์ เจ็ด เดือน จากพฤติกรรมที่ไม่ดูแลตัวเองไม่กินข้าวไม่ดื่มน้ำ จนทำให้ขาดสารอาหาร โดยแอมได้มีการเปิดเผยว่าไม่อยากเอาเด็กคนนี้ไว้ ถึงแม้ว่าการเก็บเด็กไว้จะทำให้ไม่โดนโทษประหาร จากสิ่งนี้จึงทำให้ตั้งข้อสังเกตได้ว่าแอมอาจมีความมั่นใจในคำพูดของทนายว่าอย่างไรก็รอด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ